สวัสดีครับท่านผู้ชมและเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทั้งหลายครับ มื้อนี้ Somrak Channel ครับ ก็สิมาเว้าเกี่ยวกับผสมเทียม 3 ครั้งไม่ติดสิไปต่อหรือพอซ่ำนี้ครับ อันนี้ก็ฝากโดยเฉพาะมือใหม่ครับ ช่วงนี้กะน่าเห็นใจเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวทั้งหลายครับ เจอโควิดปีที่แล้วว่าหนักแล้วก็มาเจอ lumpy skin อีกครับ มาซ้ำเติม ตลาดนัดงัวกระบือก็ซบเซาไปตามๆกันแล้วครับ และก็โดยเฉพาะวงการก้อยขมซอยจุซกเล็กต้มเปื่อย อันนี้ร้านค้าเนี่ยครับปิดไปตามๆกันครับ งอม แต่ว่ามือใหม่ที่น่าเห็นใจและก็หนักใจนำก็คือ คนที่กลับมาจากกรุงเทพนะครับ หรือเพิ่นสิเริ่มมาเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงงัวว่ามาซื้องัวมาแล้วว่าสิผสมเทียม ผสมเทียมแล้วบ่ติดนะครับ ผสมครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 งัวนี่ก็ว่าเบิ่งคักแล้วนะครับ ว่าเป็นสัตว์ชัดเจนทุกเทื่อ ผสมก็ดักเช้าดักแลงก็ยังบ่ติดอยู่ครับ ค่าผสมเทียมก็อย่างต่ำก็ 1,500 ถึง 2,500 3,000 ครับ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ที่งามๆดังๆก็แพงนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดให้เกษตรกรเสียโอกาสเสียเงินเลยครับ เสียความรู้สึกหลายๆ บัดนี้บางคนผสมเทียมบ่ติดนะครับ ก็เอาโตมาทับอีก ก็ยังเป็นคือเก่าอยู่ ก็น่าเห็นใจครับ นี่เจ้าของฟาร์มหรือ คอกงัวใหญ่ๆครับหรือผู้มีประสบการณ์หลายเพิ่นอาจสิฮู้แต่ว่ามือใหม่เพิ่งมาเลี้ยงนี่ก็ อาจสิหนักใจครับ สาเหตุที่ อีกประการหนึ่งที่ ผสมบ่ค่อยติดก็คือครับ อันนี้เกิดจากโรค Ureaplasmosis ครับ อันนี้ ส่วนมากสิพบในแม่งัวที่มีปัญหาช่องคลอด คือเป็นอักเสบชนิดเป็นตุ่มนะครับ มดลูกเพิ่นสิอักเสบท่อน้ำไข่ก็อักเสบอีก วิธีสังเกตด้วยครับเด้อ งัว เพศเมียนี่ปากมดลูกเพิ่น สิเป็นตุ่มนะครับประมาณ 1-2 มิลลิเมตรครับ เยื่อเมือกเพิ่นสิเป็นสีแดงเด้อ หรือออกเป็นสีน้ำตาล นอกจากนี้ก็อาจสิพบเป็นหนองเหนียวครับติดที่ปากช่องคลอดของงัวของแม่งัว อาการนี้เพิ่นสิพบประมาณ 3-10 มื้อ และก็สิเปลี่ยนเป็นแบบเรื้อรังได้ครับบัดนี้ อาการแบบนี้ครับเป็นสาเหตุก็คือ เหตุให้ครับอัตราการผสมติดต่ำครับ ทีนี้เฮาสิมาเว้าเกี่ยวกับการรักษาและป้องกันนะครับเด้อ วิธีที่1ครับเวลาผสมเทียมเฮาก็หมอผสมเทียมมา เฮาก็เบิ่งเฮาสังเกตเบิ่งว่า เพิ่น สวมถุงอนามัยอยู่บ่ครับ อันที่ทางการเขาทางหมอทางสัตวแพทย์เพิ่นสิ เอิ้นว่า double seed ครับ เป็นปืนนะครับฉีดเข้าไปในช่องคลอดนะครับ ข้อต่อไปก็คือใช้ยานะครับใช้ยาปฏิชีวนะล้างช่องคลอด ประเภทยากลุ่มเตตราไซคลินนะครับ หรือ ยาสเตปติโตไมซินครับ ขนาดถึง2 กรัม ล้างปากมดลูก หรือใช้ยาปฏิชีวนะแบบครีมทาในช่องคลอดครับ มื้อนี้ก็เอาแค่นี้นะครับเด้อขอบคุณครับ